สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับตูเกนโซกูด สำหรับช่วงนี้ Breaking News อีกแล้วนะฮะข่าวด่วนครม.เคาะเยียวยาโควิดแรงงานนอกระบบเกษตรกรรับ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนไปติดตามรายละเอียดกันดีกว่าวันที่สิบสองนะครับวันนี้นี่เองนะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงการภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นนะฮะของครม.เรื่องมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นั่นเองโดยระบุว่ามาตรการเยียวยารายได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะฮะเหมือนเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรควบคุมอาชีพอิสระเกษตรกรรวมถึงผมด้วยไหมเนี่ยอาชีพผมเนี่ยให้เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนเต็มนะฮะ รวมถึงให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำต่อไปด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำคือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วยกันนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นข่าวด่วนแบบด่วนๆเลยของครม.เพิ่งเคาะกันเมื่อตะกี้นี่ตะกี้เลยนะฮะ ก็หวังว่าน่าจะ อะไรนะ ช่วยหลายๆคนได้ได้บ้างนะฮะเป็นค่าน้ำค่าไฟซื้อข้าวได้เป็นถุงๆ ก็ต่อยอดกันไปนะดีกว่าไม่ได้แต่ว่าจะได้ครบทุกคนหรือไม่จะเยียวยายังไงเดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะตามต่อไปนะฮะว่าจะเยียวยากันยังไงระบบจะเป็นยังไงจะรวยเหมือน คราวที่แล้วหรือไม่ก็คือเราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองจะได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะฮะเพราะผลกระทบจากคราวที่แล้วผมยังได้ไม่ครบเลยนะฮะและนี่เป็นซ้ำซ้อนของรอบใหม่ปีนี้ผมจะได้ไหมก็ต้องมารอลุ้นกันนะฮะแน่ลิ้นพันกันเลยทีเดียวยังไงก็เอามาฝากกันเช่นเคยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับตูเกนโซกู สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับสวัสดีครับ